เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่พอ
ขอบคุณครับ
โอเค แล้วเป็นไงบ้างครับรถไอ้ท่วมเยอะไหม
อ๋อเอา
อ่ะ
หนุนขึ้น
นี่ครับ
อืม
สองสี่ห้า
เดี๋ยวจะมา
แก๊สเบิดแล้วเนาะ
ลงไว้ที่บ้านบ้านเดิมได้ไหมเผื่อใครไม่พอจะได้ออกไปเอา
พี่น้อง
น้ำอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเฮีย
ครับผม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ
พี่ยี่ห้ากล่องทางเนี้ย ไหนพี่รถกระบะรถใช่ไหม
เดี๋ยวไป
รถกระบะนะ
ไปลงกระบะก็ได้
นี่นี่เขารออยู่หน้าบ้าน
รออยู่หน้าบ้าน หรือไม่ได้ออกในช่วงนี้
ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ
โอ้ลำบากลำบาก
นับนับเผื่อไว้เลยพี่
นับนับนับเลย
ฮะ
นับนับเผื่อไว้เลย
ทางนู้นน่ะคนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามกู้ภัยดีกว่าถามกู้ภัยว่ารถรถไปไหนยังไง
เอออันไหนอันนั้นที่ใหม่ไม่ใช่เหรอ เอาพี่อันนั้นที่เก่า เอาน้ำตั้งกั้นไว้ดิจะได้รู้